เอามานี่พี่จะขอ
ไม่
มันมีต้องสองชิ้นแบ่งกันหน่อยสิ
ไม่เอา น้องกินไม่อิ่ม
แล้วล่ะคุณจะนะ
เนี่ยกินของน้องหมดเลยหรอ ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อีกแล้วนะคะ โอ้โห วันนี้ มามีเตรียม ของมาเซอร์ไพรส์ให้พี่ไบเบิ้ลพี่เบลล่าด้วยอ่ะนี่
ผมเลือกอันนี้
มีเหมือนเป็นกล่องเซอร์ไพรส์นะคะ น้องอย่าพึ่ง เลือกไม่ได้ค่ะ เราต้องเป่ายิงฉุบกันก่อนว่าใครจะเป็นคนได้เลือกนะคะ คนชนะก็ต้องได้เป็นคนเลือกกล่องเซอร์ไพรส์ค่ะ
ยาปากกระเป๋ายิงชุบ ยา ยาปากกระเป๋ายิงชุบ
ว้าวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบลล่าชนะนะคะแต่พี่เบลล่าเลือกถ้วยนี้พี่เบิ้ลก็ต้องเป็นถ้วยนี้เอาละค่ะเด็กๆโอเคเดี๋ยวเรามาเฉลยกันว่า
มันหรือว่าถ้วยนี้
ใครจะได้กล่องเซอร์ไพรส์ข้างในเป็นอะไรนะคะ เปิดพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม ว้าวมันคืออะไรคะอยู่ในกล่องเซอร์ไพรส์มันคือไอศครีมนั่นเองพี่ไบเบิ้ลได้ไอศครีมอะไรครับขอดูหน่อย โอ้โห ขอดูหน่อยสิเป็นไอศครีมกูลิโกะนั่นเองค่ะ
น้องชอบไอศครีมนี่มาก
เปิดเลยครับพี่ไบเบิ้ลมันมีก้านยาวๆด้วยอ่ะมันมีอยากรู้ว่าข้างในเขากินยังไงอ่ะแล้วน้องล่ะคะได้เป็นอะไรคะ โอ้ไอติมเหมือนเป็นก้อนๆด้วยนะแกะเลยค่ะเด็กๆแกะเลย
ยังกับมัด อุ๊ย
โอ้พี่เบลล่าแกะออกมาแล้วไอติมพี่เบลล่าน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีไม้ด้วยนะเป็นก้อนๆสี่ก้อนเหมือนช็อกโกแลตเลยอะ โอ้โหพี่ไบเบิ้ลเป็นแบบไหนครับอู้ แบบว่าดันเข้าไปได้โอ้โหอันเบ้อเริ่มเทิ่มเลยเป็นรสอะไรอ่ะดูจากสีแล้วน่าจะเป็นรส cookie and cream นะ ลองเลยลองกินเลยครับ
อืมรสช็อกโกแลต
อร่อยไหม
อร่อย
แล้วน้องล่ะคะลองชิมหรือยัง
เพื่อนๆคะเวลาจะกินต้องดันแบบนี้ไม่งั้นกินไม่ได้
โอ้โหของน้องเป็นก้อนเป็นก้อนนะพี่ไบเบิ้ลโอ้โห อุ้ยข้างในเป็นรสอะไรคะ
น้ำ น้ำ
เป็นนมใช่ไหมโอ้โหข้างนอกเป็นช็อกโกแลตกรอบมากเลยขอดูหน่อยค่ะ โอ้โห ช็อกโกแลตน่ากิน ของพี่เบิ้ลข้างใน ก็น่ากินนะคะโอ้โห เป็นไอติมเซอร์ไพรส์นั่นเองรสชาติใหม่ที่เด็กๆยังไม่เคยลองกินเลยนะคะ
ลองกินหน่อยได้ไหมตุ้ย เอาลองกินดูสิ
เอาไปบอกอยู่
เป็นไงอร่อยไหมไอติมของพี่ไบเบิ้ล โอ้พี่ไบเบิ้ลกำลังชิมไอติมของน้องแล้ว
เฮ้ยพี่ขอกินหน่อย
เคี้ยวให้หมดก่อนสิเฮีย ยังเหลืออยู่ในปากตั้งเยอะเลย
ตุ้ย พี่กินแล้วรู้สึกไม่อร่อยเลยอ่ะแม่ขอกินของตุ้ยหน่อยได้ไหมครับ
อืม ไม่ได้ของน้องเหลือแค่สองอันเอง
โหมีตั้งสองอันแบ่งกันคนละอันก็ได้นี่ มาพี่ขอเลยอันหนึ่ง
อืม
เอามานี่พี่จะขอ
ไม่
มันมีตั้งสองชิ้นแบ่งกันหน่อยสิ
ไม่เอาน้องกินไม่อิ่ม
แล้วล่ะคุณกินละ
เฮียกินของน้องหมดเลยเหรอ
เป็นอะไรเบลล่า
เฮียแย่งของน้องไปอ่ะมาเหลือแค่ชิ้นเดียว
อะไรไอติมเมื่อกี้นะมามีซื้อมาให้คนละอันแล้วยังแย่งกันอีกเหรอคะลูก ไหนแล้วพี่ไบเบิ้ลไปไหนแล้ว
อืม
ไบเบิ้ลคะไปไหนมานี่สิ ยังไงแล้วแย่งน้องทำไมเนี่ยฮะ มีซื้อให้คนละถุงแล้วเนี่ย
แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่อร่อยเลยครับ เบิ้ลก็เลยขอน้องกินอันหนึ่งครับแต่น้องก็ไม่ให้แบ่งปันเบิ้ลครับ
อ้าวพี่เบลล่าพี่เบลล่าก็เหลือตั้งหลายชิ้นทำไมไม่แบ่งปันพี่คะ
ก็น้องกลัวไม่อิ่มค่ะมันเหลือแค่สองชิ้นเอง
โอ้ยไม่เอาเลยนะคะแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะทั้งคู่เป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะมีอะไรต้องแบ่งปันกันสิลูก พี่เบลล่าต้องแบ่งปันกันนะคะเราเป็นพี่น้องกันนะเห็นไหมเรามากินคนเดียวมันก็ไม่อร่อยหรอกลูก ไม่ต้องเศร้าไปเห็นไหมหม่ามีอ่ะมีไอติมอ่ะเยอะแยะเลยอยู่ในตู้เย็นน่ะสรุปว่ากินไม่อิ่มกันเหรอคะเด็กๆถ้ากินไม่อิ่มอ่ะบอกมามีได้เดี๋ยวมามีจัดการให้เดี๋ยวมามีอ่ะไปเอาไอติมอีกอันนึงมาให้ก่อนนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะเด็กๆมาแล้วไอติมนี่มามีบอกแล้วเรามีกันเยอะแยะเลยไอติมที่ไบเบิลอยากได้ใช่ไหมครับอยากกินเบลล่าก็อยากกินพร้อมๆกัน
คนละสองอันได้ไหม
เป็นไอติมของอะไรคะไหนขอดูหน่อย
อะตอมิก
ไอติมของครีมโออะตอมนั่นเองโอ้โห
อะตอมิก
เด็กๆชอบกันมากเลยอ่ะแกะอีกถุงเลยค่ะเด็ก
ผมไม่กินแล้วนะครับ ผมอิ่มมาก
ๆเอ้าอิ่มแล้ว
ก็มามีเห็นถ้วยเมื่อกี้สิครับ
แล้วอิ่มแล้วแล้วเมื่อกี้ไปแย่งน้องกินทำไม
กี้ยังไม่เมื่อกี้ยังไม่อิ่ม อิ่มจนหลับได้เลย
งั้นที่เหลือพี่เบลล่าจัดการเองเลยค่ะ โอ้โห
เหลือให้พี่ด้วยนะ
ก็ไหนบอกว่าตัวเองไม่กินไง
มันอิ่มค่ะ
โอ้โห งั้นเดี๋ยวมามีจะกินแทนพี่ไบเบิ้ลเอง
เดี๋ยวมันจะกินให้ดูนะมีดูนะ
โอ้
เข้าปาก
มามีขอชิมบ้างค่ะเด็กๆ ไหนดูซิ โอ้โห ไอติมช็อกโกแลต ว่ายว่ายลื่นมากเลย อือหือ ดูสิคะ ช็อกโกแลตหนาๆ เน้นๆเลย มีไม่แปลกใจเลยนะที่เด็กๆชอบ มามีขอชิมก่อน อืม อร่อยค่ะเด็กๆ ตัวครีมข้างในหอมหวานมาก แล้วช็อกโกแลตข้างนอกก็กรอบอร่อย
เพื่อนๆครับ ดูนี่นะครับ ผมจะกินแบบซุปเปอร์ไซย่าให้ดู ครับเอาตอนไม่ออกอ่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องให้พี่ไบเบิลกับน้องเบลล่ากินไอติมกันต่อก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้พวกเราต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง
ไบเบิ้ล
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่
เบลล่า ลา
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบา
บาย
ผมชอบฟังครับผมครับ
ย
ขวา